สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาแนะนำต้นไม้ น่ารักออกน่ารักหรือว่า แปลกๆอยู่นะคะ เขาชื่อว่าคริสตาต้าแคคตัส หรือที่นิยมเรียกกันติดปากว่าไม้คริส ซึ่งก็ลักษณะที่เห็นนะคะ เขาก็มีเอกลักษณ์พิเศษคือเขาจะ มีรูปร่างหลายหลายแบบค่ะ ไม่ว่าและก็จะออกมาในลักษณะของเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะออกมาแบบไหนนะคะ กอที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือจริงๆแล้วคริสตาต้าเนี่ยเขาก็เกิดจากการผิดรูป จากธรรมชาตินะคะ ในการเจริญเติบโตของเขามีการผิดปกติอะค่ะ โดยบริเวณยอดจะมีการเติบโตที่ เปลี่ยนไปเป็น หลายๆแบบ ซึ่ง เราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ เอ่อ เขาก็มีเอกลักษณ์ที่ ที่โดดเด่นในรูปแบบที่เขาผิดปกติออกไปนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนที่รักแคคตัสนะคะ เพราะว่าเขาก็แปลกดีนะคะ สำหรับกรณีเราส่องหาในเว็บไซต์เนี่ยยังเราไม่มีชื่อให้เขาเราก็จะตั้งชื่อเขานะคะว่าเขาเป็นคริสตาต้าแคคตัสที่มีรูปร่างเหมือน ปะการังนะคะ ด้วยรูปร่างที่แปลกตาของคริสตาต้าแคคตัสนะคะ ก็มีผู้คนสนใจ ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยค่ะ บางท่านก็ทำเป็นกิจการเป็นธุรกิจเลยนะคะ สำหรับกรณีเราเห็นว่าเขาแปลกตาดีเราเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ด้วยความแปลกก็ยิ่งทำให้ราคาพุ่งสูงค่ะ สำหรับกรณีนะคะก็ราคาตกอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทค่ะ ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยค่ะ แต่ก็สมราคานะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะโตขนาดนี้นะคะ ด้วยความผิดปกติของ เอ่อ ส่วนยอดของต้นแคคตัสนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าไม้คริสนะคะ ก็เป็นที่น่าสนใจของผู้คนจำนวนมากค่ะ การดูแลก็เหมือนกระบองเพชรทั่วๆไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการขยายพันธุ์ก็นิยมที่จะ แยกหน่อค่ะ เพราะว่าการแยกหน่อจะทำให้เหมือนต้นแม่ค่ะ แคคตัสก็เป็นต้นไม้ที่สามารถช่วยดูดซับ สารรังสีที่เป็นอันตรายต่อ ดวงตาและผิวหนังได้เป็นอย่างดี คริสตาต้าแคคตัสก็เป็นต้นไม้แปลกที่หายากนะคะ แต่ละต้นก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม และพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ